สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ GoodLifePodcast Podcast ที่เราจะค่อยๆคคุยกัน ค่อยๆ เข้าใจตัวเอง และค่อยๆ เติบโตไปด้วยกันครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่พูดแล้วหลายคนยิ้มแห้งๆ เพราะมันคือเรื่องที่เรารู้ว่าควรทำแต่เราก็ยังไม่ได้ทำเสียที หัวข้อนี้คือ วิธีเอาชนะข้ออ้างทำไมเราผัดวันประกันพรุ่ง หนึ่ง. เราไม่ได้ขี้เกียจ แต่แค่เรามีแรงต้านเงียบๆ อยู่ข้างใน หลายคนด่าตัวเองว่าขี้เกียจ แต่จริงๆ แล้ว เบื้องหลังของการผัดวันประกันพรุ่ง อาจไม่ใช่เรื่องนิสัย แต่อาจเกี่ยวกับอารมณ์ และความกลัวที่ยังพูดไม่ออก เช่น กลัวทำแล้วไม่ดีพอ กลัวล้มเหลว กลัวคนอื่นเห็น หรือแม้แต่ กลัวว่าเรากำลังเปลี่ยนไปจากเดิม ข้อที่ สอง สมองเลือกอารมณ์ที่ง่ายมากกว่าความสำเร็จในระยะยาว สมองเราไม่ได้ชอบอะไรที่ดีเสมอไป มันชอบอะไรที่รู้สึกดีทันที เช่นการเลื่อนฟีด เลื้อยบนเตียง กินขนม เช็คมือถือ สิ่งเหล่านี้ให้รางวัลเร็วกว่าเป้าหมายระยะยาว มันเลยหลอกตัวเองเก่งมากว่า เอาไว้พรุ่งนี้แล้วกัน ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา เอาให้พร้อมก่อน ข้อที่ สาม ข้ออ้างที่เราเชื่อเป็น narrative ไม่ใช่ความจริง คำว่ายังไม่พร้อม คำว่าตอนนี้เหนื่อยเกินไป บางทีมันไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมด แต่มันคือเรื่องเล่าที่เราคิดขึ้นเอง เพื่อให้เรารู้สึกว่าการไม่ลงมือทำก็โอเค ข้อที่ สี่ ไม่มีใครรู้สึกพร้อมจริง ๆ ก่อนเริ่ม จุดเปลี่ยนของคนที่มีวินัย ไม่ใช่เพราะเขามีกำลังใจมากกว่า แต่เขาไม่รอให้รู้สึกพร้อม ถึงยังไม่พร้อม เขาก็เริ่มเลย แม้แค่ ห้า นาที สิบ นาที ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ขอแค่ได้เริ่ม ก็ชนะใจตัวเองแล้ว ข้อที่ ห้า เทคนิค สอง นาทีแรก และ just start ugly ล้างหน้า จับปากกา เปิดหน้า Google Docs เดินเข้ายิม เขียนแค่หนึ่งบรรทัด สอง นาทีแรก คือด่านสำคัญที่สุดของทุกการลงมือ ผ่านตรงนั้นให้ได้ แล้วแรงจะมาเอง ข้อที่ หก ความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เริ่มจากความรู้สึก แต่เริ่มจากการลงมือทำเล็กนิดเดียว แม้มันจะยังเบา คุณไม่ต้องกระโดดเข้าไปอย่างงวงงาม คุณแค่เอื้อมมือไปแตะที่ขอบมัน ผ่านการเริ่มต้นเล็กๆ ถ้าคุณเรียกข้ออ้างว่า สบาย ผมอยากชวนให้เรียกความเปลี่ยนแปลงว่า ช้า แต่มั่นคง ถ้าตอนนี้คุณยังนั่งเฉยๆ แต่ฟังมาถึงตรงนี้ แสดงว่าคุณเริ่มต้นหนึ่งอย่างแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพวกเราช่อง GoodLifePodcast และพบกันใหม่ในตอนหน้า ที่เราจะค่อยๆ ปลดล็อกใจ และค่อยๆ พาชีวิต เดินไปอย่างไม่ต้องเร่ง สวัสดีครับ